สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติได้จัดกิจกรรมสัมมนาสร้างความรู้ความเข้าใจในนโยบายและแผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือสกมช.ได้จัดกิจกรรมการสัมมนาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในนโยบายและแผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์มุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจในแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายและแผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีพลอากาศตรีอมรชมเชยเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติเป็นประธานมีผู้บริหารระดับสูงและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานในจังหวัดสงขลาเข้าร่วมกว่า 100 คนค่ะ
พลอากาศตรีอมรชมเชยกล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือสกมช.ได้จัดทำนโยบายและแผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เพื่อเป็นกรอบแนวทางการดำเนินการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของประเทศเสริมสร้างศักยภาพการป้องกันรับมือและลดความเสี่ยงรวมถึงการตอบสนองต่อเหตุภัยคุกคามทางไซเบอร์ให้ระบบสามารถกลับคืนสู่สภาวะปกติอย่างทันท่วงทีทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในระดับบุคคลและองค์กรรวมถึงกระบวนการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานควบคุมกำกับดูแลและหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศครับ
อันที่หนึ่งก็คือเขาจะได้ตระหนักว่าณปัจจุบันนะครับหน่วยงานภาครัฐเป็นเหยื่อในเรื่องอะไรบ้าง นะครับแล้วตัวเขาเองมีโอกาสที่จะถูกหลอกยังไงเพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้ป้องกันตัวเองนะครับบอกกับพ่อแม่ญาติพี่น้องคนรู้จักนะครับรวมไปถึงว่าแล้วในส่วนของการที่เขาจะพัฒนาหน่วยงานเขาเนี่ยให้มีความพร้อมในการรับมือเนี่ยต้องดำเนินการยังไงบ้างนะครับเพราะเราเป็นห่วงในเรื่องของการที่ว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้อยู่ว่ามีปัญหาแล้วการที่จะแก้ไขเนี่ยบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนมันไม่มีทางออกนะครับแต่วันนี้เราอยากจะมานำเสนอทางออกว่าประเทศชาติเรามีนโยบายและแผนในเรื่องของการพัฒนาด้านไซเบอร์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยทำแผนให้สอดคล้องกับเราเนี่ยโอกาสได้รับการสนับสนุนและจะพัฒนาเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องความตระหนักว่าแล้วเราจะรู้เท่าทันภัยแฮกเกอร์ได้ยังไงนะครับเพื่อที่เราจะได้ป้องกันตัวเองด้วยนะครับหน่วยงานเราก็จะได้ดีขึ้นด้วยในเรื่องของการรับมือภัยคุกคามนี้นะครับแล้วสุดท้ายประเทศก็จะเข้มแข็งในภาพรวม